Yo what's up หวัดดีวัยรุ่นชาว ASMR FIFA Online สี่ ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ เรามาอยู่กันที่หน้าเว็บกิจกรรมฟุตบอลลิสตา FIFA World Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทายผลฟุตบอลโลกนะครับ ก็เป็นคู่ระหว่างญี่ปุ่นนะครับ ที่เจอกับโครเอเชีย ที่เพิ่งเตะกันไปเมื่อวานนะครับผมก็ผมเลือกให้เป็นญี่ปุ่นชนะนะครับ แต่สุดท้ายเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เออยิงจุดโทษก็เป็นโครเอเชียที่ชนะจุดโทษไปนะครับนะก็ตกรอบเรียบร้อยนะครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับ คู่ต่อมาก็เป็นบราซิลเจอกับเกาหลีใต้นะครับ ก็เป็นบราซิลชนะนะครับสี่ประตูต่อต่อหนึ่งนะผมก็เลือกให้เป็นบราซิลนะครับ ส่วนในวันนี้เออสี่ทุ่มกับตีสองคู่สี่ทุ่มก็จะเป็นโมร็อกโกเจอกับสเปนนะครับ ผมก็เลือกเป็นสเปนนะครับผมนะ ก็มั่นใจสเปน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะชนะได้นะครับ อีกคู่หนึ่งเป็นโปรตุเกสนะครับ เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ คู่นี้เนี่ยนักเตะแมนซิตี้เจอกันนะครับนะผมก็เลือกยากนะครับอยากให้เข้ารอบทั้งสองทีมนะโปรตุเกสก็มีนักเตะแมนซิตี้ก็เออเบอร์นาโดซิลวา ลูเบนดิอาสแล้วก็เจ้ากันเซโลเลือกยากนะครับ นักเตะแมนซิตี้สองทีมเลยเออผมสวิตเซอร์แลนด์ดีกว่านะครับนะจะได้แบบฉีกๆไปหน่อยนะครับ ก็สี่คู่นะครับที่ผมเลือกนะเออโอเคนะครับ วันนี้เรามาจัดกิจกรรม The Final Begin นะครับผมก็วันสุดท้ายคือวันนี้นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นมาลองเล่นกันได้นะครับนะวันนี้ผมก็เออเรียบร้อยนะครับ สองแสน เอฟ ซี นะครับ ก็จะมาสุ่มกิจกรรมกันนะครับนะมาเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันดีกว่า วันนี้เติมเออแลกเปลี่ยนสองแสนนะครับ ก็เรียบร้อยสองร้อยเหรียญปึ๊บเติมเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมมารับของตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มเอ่อรูปแบบที่หนึ่งกันนะครับครั้งละสิบเหรียญนะ Let's go we โอ้ได้เหรียญ ดีอยู่ดีอยู่ เอา อ๋อ พอเราได้ลูกแก้วหรือว่าลูกบอล เออครบสามอันก็สามารถมารับของได้นะครับ ไปต่อ สีทองมาแล้วเวอร์ โอ้ไม่มาไม่มา ไม่มา มา ไม่มาครับโอ้ลูกบอล ลูกบอล สีทองมาวะ เวอร์นะเวอร์นะ วิ มันเริ่มแบบ มันเริ่มแบบเกลือๆแล้วอะ จัดไปอุ้ยไม่มา โอเครับของก่อนนะครับ แบบโอ้สีทองไม่มาเลยอะ เวอร์สีทองมาหน่อยก็ได้ สีเงินนี่มารัวๆเลยนะ โอ้ สีเงินกับสีเนี่ย สีน้ำตาลนี่มารัวๆเลยนะครับก็ เรียบร้อยนะครับแลกเสร็จนะ เออพอเราแลกเสร็จเราก็มีวัตถุดิบนะครับ ก็เอามาตีบวกเป็นของได้นะครับมาไหม มาสวย บวก ล้นบวกแปดนะครับก็เหรียญทอง ต่อไหม เหรียญทอง อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาไหม มาด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการแลก วัตถุดิบนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมอุ้ยลืมรับของ เกือบแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ของก็น่าจะเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รับของกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อุ้ยมีตำนานด้วยเหรอเวอร์อันนี้ก่อนละกันนะครับสิบเจ็ดใบ วันนี้ผมไม่ได้หวังอะไรมากมายนะแบบ แสน เอ็ม มาหน่อยก็ยังดีนะ แสน เอ็ม นะครับ แบบอยากให้มานะไม่เคยมาเลยนะครับ โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง ต่อไป เจ็ดสิบนะครับ อุ้ยโรนัลโด โดบวกห้ามานี่แบบจบเลยจบเลยอะนะ โอ้ย แสงอะไรเนี่ย โอ้เจ็ดพัน อะไรครับเนี่ย เออ อันนี้ต่อเลยนะครับ รุ่นบวกห้านะครับปะ มีไฟไหม ว้าว ไม่มีไฟด้วย เออ เอาบวกห้าแล้วกันครับ แบบ ไฟ ไฟไหม โอ้ผุมาครับ กล่องตี ห้าพัน เอ็ม นะ ต่อไปก็ อันนี้ต่อนะ มาใหม่มาใหม่ ไฟ บุกมาอีกแล้ว โอ้เอ็มบอลกันไอคอนแล้วกันครับ ไอคอนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับ นะแต่แบบ stat สัก ร้อยสิบอะไรเงี้ยนะ แบบสักร้อยสิบมาก็ถือว่าดี นะลุ้นให้มาแล้วกันนะครับผม ลุ้นให้มาแล้วกันนะครับโอ้โหใครวะเนี่ย ปีโลร้อยสิบโอ้โห ขอร้อยสิบมาร้อยสิบเลยนะ โอเค มาให้ไลค์อยู่ที่สองใบนี้นะครับ บวกแปด ใบแรกมาหรือเปล่า มาไหมมาไหม ผุอีกแล้ว บวกเจ็ด ใครวันนี้ หกพันเอ็ม เอาละครับ ยังไงสาม สองหนึ่งมาไหมมาไหมบวกแปดบวกแปดแสน เอ็ม แสน เอ็ม แสน เอ็ม มาด้วยมาด้วยเบลเยียม ซี เอ็ม บี ซี เอ็ม ใครวะนะ มาไหม เทเลมองสองหมื่นครับบวกเจ็ดโอ้โห นึกว่าบวกแปดมา นี่แท้ก็เทเลมอง บวกเจ็ดนะครับโอ้สองหมื่นเจ็ดแต่ร้อยสิบสี่นะ ก็ถือว่าถือว่า เออถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับ โอ้ผมก็นึกว่าแบบ นึกว่าแบบไฟจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคนะครับก็ นักเตะที่เราได้ประมาณนี้นะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ย เออก็ ผมว่ามันก็มันก็คุ้มอยู่นะเพราะว่ายังมีกล่องตั้งอีกตั้งเต็มเลยที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ นะที่เราเติมไป สองพัน นะก็ได้ทีละมองบวกเจ็ด แต่เสียดายบวกแปดไม่มา ถ้าบวกแปดมานี่สักโอ้ย แสนเจ็ดเลยนะเสียดายนะบวกแปดไม่มานะครับสำหรับเทเลมองแต่ stat โคตรดีเลยนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ผมว่าขอตัวลาไปก่อน บายบาย